ร้าน ToysMarketOnline สวัสดีครับ วันนี้มีรถแบต2มอเตอร์มานำเสนอนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้เลย ครับสวยนะครับโช้คใหญ่มากนะครับผม มาดูกันครับผมตัวสตาร์ทนะครับผมเป็นกุญแจเนาะ บิดกุญแจนะครับผมไฟขึ้นตรงนี้นี่เห็นไหมก็คือรถติดนะครับผมมีเสียงครับผมบึ้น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 นะโอเคอันนี้มีกุญแจสำรองมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเดินหน้าครับผมเดินหน้านะครับผมแล้วก็อยู่ตรงกลางและถอยหลังอย่างนี้นะครับ มีตัว High Speed และ Low Speed นะครับผมแล้วก็นี่กด Low นี่กด High เนาะ โอเคเดินหน้านะครับผมแล้วก็เหยียบเร่งปื๊ดตรงนี้มันก็ไปอย่างนี้นะครับ ถอยหลังครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตรงรีโมทนะครับผม นี่ครับกดเดินหน้านะครับ ถอยหลัง เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวขวาก็ ประมาณนี้นะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมมีเพลงนะครับผมมีแต่นะครับผมตรงนี้นะครับผม ไฟสวยมากนะครับผมเปิดปิดไฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ปิดไฟ นะครับนี่เปิดไฟ เนี่ยมีไฟข้างหน้าก็มีนะครับผม ครับมีเพลงครับผมสวยมาก โช้คนะครับผม ครับผม นะครับ ใช้มือกดนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับ สวยมากนะครับผมอันนี้ไฟหน้าสวยครับ